สวัสดีจ้า เจ๊อรพาทำมาแล้วจ้า วันนี้เจ๊จะพาเพื่อนๆมาทำงานใบตอง วันนี้เราจะมาทำกล่องใส่ขนมหวาน น่าทานมากเลย ทำกล่องน่ารักน่ารักใส่ขนมหวานเอาไว้ไปวัดก็ได้นะจ๊ะ เรามาดูวิธีการทำกันเลยจ้า ง่ายๆ ไม่ยุ่งยาก ก่อนอื่นเราจะนำใบตองมาเช็ดทำความสะอาดให้เรียบร้อย เราจะนำใบตองไปตากลมผึ่งแดดเอาไว้ ประมาณสัก 1-2 วันก็กำลังดี เพราะว่าใบตองเราจะได้ไม่แตก เสร็จแล้วเราจะมาพับ ถ้าเราต้องการขนาดใหญ่แล้วก็จะพับใบตองให้มีความกว้างนิดนึง อันนี้ก็ประมาณนี้น่าจะโอเค เสร็จแล้วเราจะตัดใบตองตามรูปแบบเป็นรูปสามเหลี่ยมเลย เสร็จแล้วเราจะได้เป็นรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัส ถ้าเราคลี่ออกมา เราจะได้ลักษณะนี้ เสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็จะทำการพับ พับทางด้านซ้ายและด้านขวาเท่าๆกัน รีดช่วยนิดนึงจะได้เป็นรอยพับที่ใบตอง อีกด้านหนึ่งแล้วก็พับลงมา เป็นมุมสามเหลี่ยม อีกด้านหนึ่งก็จะทำลักษณะเดียวกัน เสร็จเรียบร้อยเราก็จะได้ใบตองเป็นรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัส กรีดช่วยนิดนึง กดๆลงไปนิดนึง จะได้เป็นรอยที่ใบตอง พับด้านล่างขึ้นไปด้านบนแบบนี้ ประมาณกึ่งกลาง ส่วนด้านบนเราก็จะพับเข้ามาหากัน ลักษณะนี้เราก็จะได้เป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้า เสร็จแล้วกดรีดเพื่อให้เป็นรอยที่ใบตอง เสร็จแล้วหันอีกด้านหนึ่ง ทำแบบเดียวกันเลย พับขึ้นไป ส่วนข้างบนก็พับลงมา แล้วเราก็จะกดให้เป็นรอยที่ใบตอง เสร็จเรียบร้อย เพื่อนๆลองสังเกตดูว่าเราจะเห็นเป็นรอยพับทั้งสี่ด้านเลย เสร็จแล้ว ขั้นตอนต่อไปเราก็จะมาจับจีบ หันไปด้านใดด้านหนึ่ง อันนี้เราจะหันไปทางซ้ายนะ เสร็จแล้วเราจะใช้ไม้กลัดนำมากลัดเลย ปลอดภัยกว่าการใช้แม็กแน่นอน เพราะว่าเราใส่อาหาร เสร็จเรียบร้อย มุมที่สองเราก็จะหันเข้าหามุมที่หนึ่ง เสร็จแล้วใช้ไม้กลัดกลัดเหมือนเดิม ใบตองไม่แตกแน่นอนเพื่อนๆ เพราะว่าเรานำตัดเสร็จแล้วเราจะนำมาวางผึ่งแดดเอาไว้ก่อน ได้แล้วสองมุม มุมที่สามเราก็จะหันไปทางขวา 3 กับ 4 เราจะหันหน้าหากัน มุมที่ 3 หันไปทางขวาใช้ไม้กลัดกัดเอาไว้ มุมที่ 4 เราก็จะหันมาหามุมที่ 3 ไม่งงนะเพื่อนๆ เดี๋ยวเราทำบ่อยๆแล้วก็จะชิน เสร็จเรียบร้อยแล้ว หันมุมเข้าหากัน แล้วเราก็จะใช้ไม้กลัดกลัดเอาไว้ เราก็จะได้กล่องสี่เหลี่ยมนำไว้ใส่ขนมของหวาน น่ากินมากเลย เห็นไหมด้านหลังเราจะได้เป็นรูปสี่เหลี่ยม จับจีบช่วยนิดนึงให้เป็นรูปสี่เหลี่ยม เราจะจับจีบลักษณะนี้ ทั้งสี่มุมเลย เราจะมองด้านหลังเป็นสี่เหลี่ยมใช่ไหม เสร็จแล้วกล่องของเรา ยังไม่สวยนะเพื่อนๆ เจ๊คิดว่า เราจะต้องใช้ใบตองอีกแผ่นเล็กๆแผ่นหนึ่ง นำไปวางบริเวณตรงก้นของกล่องที่เราจะใส่อาหาร เพื่อปูเป็นพื้นไงเพื่อนๆ ตัดให้เป็นลักษณะสี่เหลี่ยม แล้วก็ไปวาง เวลาเราใส่อาหารลงไปเผื่อใบตองเราแตก อาหารของเราจะได้ ไม่สกปรกเลอะเทอะแบบนี้ ดูสวยขึ้นไหมเพื่อนๆ โอเคไหม เสร็จเรียบร้อย ได้แล้วกล่องใส่ขนมหวานของเรานำขนมมาใส่เลย ใส่ได้มีขนมเม็ดขนุน ขนมอะไรก็ใส่ได้หมดเลยเพื่อนๆ เสร็จแล้ว เราจะทำฝาครอบอีกนะ ยังไม่เสร็จแค่นั้น เราจะใช้ใบตองที่มีขนาดใหญ่กว่า ใบแรก เพราะว่าฝาครอบเราจะต้องมีขนาดใหญ่กว่า เสร็จแล้ววิธีการทำก็เหมือนกัน เราจะตัดมุม เป็นสามเหลี่ยม ให้เท่ากันทั้งสองด้าน เสร็จเรียบร้อย เราจะได้รูปสี่เหลี่ยมจัตุรัส คือจะได้สี่เหลี่ยมด้านเท่า เสร็จแล้วนำมา พับมุมลงมาทั้งซ้ายและขวา รีดนิดนึงเพื่อให้ใบตองเป็นรอย เสร็จแล้ว ด้านนี้เราก็จะทำเหมือนกันพับลงมา ทั้งสี่มุมเราจะพับในลักษณะเดียวกัน เสร็จเรียบร้อย พับขึ้น พับไปครึ่งหนึ่ง ด้านบนเราก็จะพับลงมา กรีดนิดนึงจะได้เป็นรอยที่ใบตอง ใบตองใบนี้ใบใหญ่กว่าใบแรก เราจะทำฝาครอบกัน ด้านนี้เราจะทำเหมือนกันเลยเพื่อนๆ เสร็จเรียบร้อย จับจีบเลย เรามีรอยที่ใบตองเรียบร้อย แล้วก็จะจับจีบ เหมือนกัน เราจะทำลักษณะเดียวกันเลยทั้งฝาครอบและกล่องที่เรานำไปบรรจุกับขนมหวาน ใช้ไม้กลัด ปลอดภัย หันเข้าหากันแบบนี้เพื่อนๆ มุมที่สองหันหากัน มุมที่สามเราจะหันไปทางขวา มุมที่สี่เราก็จะหันมาหามุมที่สามเรียบร้อย เสร็จบริบูรณ์ เดี๋ยวเราจะลองนำไปครอบกับกล่องของเราที่เราใส่ขนมหวานนั้น เราจะใส่ได้ไหม เราจะครอบได้ไหมเพื่อนๆ ด้านหลังอย่าลืมจับจีบให้ด้วย เพราะว่าเราจะได้เป็นรูปกล่องสี่เหลี่ยม เราจะต้องกรีดช่วยเขานิดนึง เราก็จะได้เป็นรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสแบบนี้ โอเค เสร็จเรียบร้อย ลองมาครอบดูซิเพื่อนๆ ครอบได้ไหม โอเค เรากะขนาดได้ถูกต้องและแม่นยำ เสร็จเรียบร้อยแล้ว ยังไม่พอนะเพื่อนๆ เรามาตกแต่งกล่องขนมของเราให้สวยงาม บางคนอาจใช้ส่วนตรงนี้ก็ได้ นำมาตกแต่งนะ เราจะตัดส่วนที่แข็งของใบตองตรงนี้ก็ได้ นำมามัดตกแต่ง แบบนี้ก็ได้ แต่สำหรับเจ๊ เจ๊ไม่ได้เอาส่วนนี้ เจ๊ชอบใช้ลำต้นของต้นกล้วย เจ๊ชอบมากเลย เพราะว่าเขามีขนาดยาว แล้วก็แข็งแรง ถ้าชิ้นใหญ่เกินไปแล้วก็แบ่งครึ่ง เหนียวมากเพื่อนๆ เส้นเล็กๆแต่เหนียวมากเลย ประโยชน์ของต้นกล้วยมีมากมายจริงๆ เสร็จเรียบร้อยแล้วก็นำมาตกแต่งแบบนี้ มัดเลยเพื่อนๆ กันหลุดกันตกกันอะไรได้ทุกอย่างเลยนะ ถ้าเรามัดไว้แบบนี้ รับรองว่าขนมของหวานของเราไม่กระจุยกระจายออกมา ถ้าเรามัดก่อน มัดให้ดึงได้เวลาเราจะทาน แบบนี้ ยกไปไหนมาไหนได้เลยเพื่อนๆ ไม่ตกไม่หล่น เสร็จเรียบร้อยแล้วก็จะมีดอกไม้ประดับด้านบน สวยงามดอกอะไรก็ได้แล้วแต่เพื่อนๆจัดหามาเลย แล้วก็จะมัดดอกไม้ติดไปกับกล่องขนมของเรา สวยงามค่ะ ขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามรับชมคลิปวิดีโอของเจ๊อรพาทำ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้เจ๊ด้วยจ้า สำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ